ตัวแรกเนาะตัวแรกเป็นแบบตัวเครื่องบดแบบหมุน ซึ่งทาง Soulhand อ่ะมันมี2ตัว วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานของตัว ของ2ตัวนี้ เราก็เปิดฝาเนาะปกติมันก็จะใช้ประมาณ15กรัมเนาะเราก็ชั่งไป เนาะประมาณ15กรัม แล้วพอได้15กรัมปุ๊บเราก็เอามาเทใส่ เครื่องบดแบบมือหมุน ก็ค่อนข้างพอดีเนาะข้อดีของตัวนี้ก็คือไอตัวหมุน มันเก็บได้ทำให้ความยาวของตัวหมุนอ่ะมันสั้นลง ด้านล่างเนี่ยมันจะมีการปรับ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆ ก็คือตัวนี้สามารถปรับขนาดเมล็ดกาแฟได้ ซึ่งสมมติถ้าเกิดเราจะทำกาแฟดริปหรือว่าทำกาแฟแบบตัว cold brew เนาะเราจะใช้เมล็ดกาแฟขนาดหยาบก็คือปรับหมุนไปทางซ้าย โอเคมันก็จะปรับหยาบแล้ว แล้วก็พอหลังจากปรับหยาบปุ๊บเราก็สามารถเริ่มต้นบดได้เลยการหมุนก็ง่าย คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวดริปกันถูกไหม คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เซตตัว over เนาะหรือว่าเป็นแบบการดริปจากทาง Soulhand มันจะประกอบด้วยสินค้าอยู่6ชิ้นเนาะเป็นหลัก แล้วก็มี ตัวที่เป็นแก้วเอาไว้ดริปเนาะ แล้วก็ตัวกรองซึ่งเป็นตัวกรองแบบละเอียด ก็จะมาพร้อมตัวช้อนตักเมล็ดกาแฟ ไม้แปรงตัก รวมถึงที่ตักเศษ ข้อดีคือไม่ต้องใช้กระดาษกรอง